ดูทะเลหมอกเช้านี้ครับคุณผู้ชม โอ้มาเต็มมาสุดจริงๆครับ รางวัลของคนตื่นเช้าครับคุณผู้ชม สวยกว่านี้ก็สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เท่านั้น
เข้าถึงสะดวกมาก ทุ่งแสลงหลวงก็เป็นป่าที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากนะครับคุณผู้ชม เป็นป่าที่ถือว่าใหญ่มากเลยทีเดียวในเขตภาคเหนือ มีสัตว์ป่านานาพันธุ์เช่นกันครับที่นี่ สองข้างทางครับ ค่อนข้างร่มรื่นมาก เดี๋ยววันนี้จะไปดูซิว่าทุ่งหญ้าสวรรณาเมืองไทยครับ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ในช่วงฤดูหนาวจะเป็นอย่างไร นี่ครับเข้ามาที่ลานกลางเต็นท์แล้วครับผม ทุ่งหญ้าสวรรณาเมืองไทย ช่วงเช้าๆมันจะมีทะเลหมอกครับ สวยงามมากนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีสัตว์ป่านานาพันธุ์ครับ เป็นพวกกวาง พวกไก่ป่า พวกกระรอก ด้านโน้นครับ เขาจะไปชมวิวชมน้ำตกกันโน่นนะครับ ตรงโน้นรถเก๋งก็เห็นเข้าไปนะครับ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ถ้าเป็นรถเก๋งมันจะเป็นทางลูกรังครับผม นี่ครับบรรยากาศลานกลางเต็นท์อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงครับ อันนี้เต็นท์ของเรานะครับผม บรรยากาศดีครับ กางอยู่ใต้ต้นสนนะ เดี๋ยวจะพาไปดูเต็นท์เทพบ้าง เต็นท์ของเขาครับ ราคาสามสี่หมื่นนู่นครับ เต็นท์ของเขา เราต้องเอาไปกางหลบมุมไว้ตรงนู้นนะครับ ว่าเต็นท์ของเขานี่เทพมาก <laughs> นี่นู่นครับ โอ้โห ลานนี้เทพๆทั้งนั้น นู่นครับ นู่น อันนู้นก็เทพครับผม แล้วดูอันนู้นครับ ชอบอันนู้นมาก แบบจอดที่ไหนก็นอนที่นั่นเลยครับ โน่นนะครับ สองคันโน่น สะดวกสบายมาก จอดกลางทางก็นอนกลางทางครับ บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศนี่ฟินมาก ตอนเช้าเดี๋ยวมาดูทะเลหมอกกันครับผม นู่นครับ นู่นก็เทพครับ เต็นท์เขา หันมาดูทางนี้ครับแหม่เทพเทพทั้งนั้น มาเดี๋ยวมาดูด้านนี้บ้างครับ ดูสิ นี่ก็เต็นท์เขานะครับคุณผู้ชม ดูหลังนั้นนะคุณผู้ชม หลังสีส้มๆครับ เต็นท์บวกอุปกรณ์นี่ น่าจะล่อไปเป็นแสนนะครับ ดูทรงละ นู่น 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 ของเรา เค ทู Adventure ครับ พี สาม ชิวๆครับ <laughs> นี่ก็ ลองนอนตากน้ำค้างที่ยอดภูกระดึงมาแล้วครับ ไม่มีปัญหานะครับผม น้ำหนักเบาด้วย เหมาะสำหรับการปีนเขาเป็นอย่างยิ่ง ระหว่างนี้เราก็จะนอนกินลมชมวิว ฟังเสียงนก เสียงลมพัดต้นไม้ไปเรื่อยๆครับ กินลมชมวิวไป ซื้ออาหารมาเยอะแยะเลยครับสำหรับวันนี้ ส่วนนี้ก็อาหารเที่ยง ไก่อบโอ่ง และส้มตำ กุ้งสด ตำกุ้งสด ไก่อบโอ่ง อืม ทำการกางเต็นท์แล้วก็ขึงผ้าใบเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวตอนเย็นเราจะไปชมพระอาทิตย์ตกกัน อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนี่พระอาทิตย์จะสวยมากครับ อันนู้นก็ เพื่อนร่วมทริปครับผม เต็นท์เทพเขา บอกแล้วครับ วงการนี้เข้าแล้วมันออกไม่ได้นะครับ อย่ารวมตัวเข้ามาเด็ดขาด เวลาสี่โมงเย็นครับผม เดี๋ยวเราจะได้เก็บภาพพระอาทิตย์ที่สวยๆครับ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องพระอาทิตย์สวยนะครับผม พระอาทิตย์ตกนี่จะสวยมาก แสง แสงแบบอลังเวอร์วังมาก แล้วก็จะขึ้นชื่อเรื่อง ทะเลหมอกครับผม เรียกได้ว่าเป็นทุ่งหญ้าสะวันนาที่มีทะเลหมอก เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ทุกคนดู ลานกลางเต็นท์ครับ คนน้อยมากครับคุณผู้ชม เต็นท์มีแค่ประมาณยี่สิบหลังเห็นจะได้ครับ ข้างใน ไกลๆโน้นเขาจะไปปั่นจักรยานกันครับคุณผู้ชม จะมีบริการเช่าจักรยานนะครับ เพื่อไปชมวิว ด้านโน้นครับจะเป็นน้ำตกแล้วก็เป็น วิวทิวทัศน์ครับ ป่าไม้สวยๆ บรรยากาศดีมากครับที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง มองไปสบายตามากครับ โซนกลางเต็นท์นี่สะอาดร่มรื่นครับผม แล้วก็ห้องน้ำนี่สะอาดมาก ต้องขอชมเลยนะครับสำหรับ ในโซนของห้องน้ำ สะอาดจริงๆ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง จะมีที่พักผ่อนหย่อนใจเยอะมากครับ ร่มไม้เย็นๆ ดูครับไกลๆโน่นเขาก็เอารถรถยนต์เข้าไปได้นะครับ แต่รถเก๋งน่าจะเข้าไปไม่ได้ เพราะว่าทางค่อนข้างจะดุเดือด เสร็จแล้วเราก็มาต่อด้วย ตำข้าวโพด ใส่ไข่เค็ม นี่ครับตำข้าวโพดใส่ไข่เค็ม อืม กับไก่ นะครับคุณผู้ชมมารอแสงทไวไลท์กันครับผม พระอาทิตย์ลง อีกฝั่งของภูเขานะครับก็เลยมองไม่เห็นพระอาทิตย์ ถ้าลงด้านนี้จะเห็นชัดเจนอยู่ครับ แต่เผอิญวันนี้พระอาทิตย์ไปลงด้านนู้น เราก็เลยไม่ได้ภาพพระอาทิตย์ตกนะครับ แต่เราจะรอเก็บแสงทไวไลท์แทน ซึ่งแสงตอนนี้ก็สวยมากคุณผู้ชม เดี๋ยวรอดูครับอาจจะเจอกวางแล้วก็กระต่าย เพราะว่าที่นี่กวางกับกระต่ายเยอะมาก บรรยากาศยามค่ำคืนที่เต็นท์ของเราครับผม แล้วก็บริเวณรอบข้าง ดูทะเลหมอกเช้านี้ครับคุณผู้ชม เวอร์วังอลังการมากครับอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง โอ้มาเต็มมาสุดจริงๆครับ ดูเดี๋ยวแพนกล้องให้ดู
รางวัลของคนตื่นเช้าครับคุณผู้ชม สวยกว่านี้ก็ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เท่านั้น งามมากงามงอนมาก เวลาหกโมงเช้านะครับ หกโมงเช้าพอดี กวางก็มาครับคุณผู้ชมนู่น เห็นไหมครับใต้ต้นไม้ ที่นี่กวางจะเยอะเป็นพิเศษนะครับ ทุ่งแสลงหลวง ว่าลักษณะป่ามันเหมือนทุ่งหญ้าสะวันนามันก็จะมีพวก หญ้าอ่อนนะครับค่อนข้างเยอะ วิ่งอยู่แถวใต้ต้นไม้โน่นนะครับ เพียบเลย นี่หมอกก็ เริ่มลอยขึ้นแล้วครับ ช่วงตอนหกโมงตรงครับหมอกมันจะเป็นทะเล อันนี้ประมาณหกโมงยี่สิบ หมอกเริ่มลอยขึ้น เพื่อนชาวแคมป์ก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ลุกขึ้นมาดูกันครับ หนาว หกองศาครับตอนนี้ บรรยากาศทางเดินเช้าๆครับ ฟินไปกับ ทะเลหมอกยามเช้า หนาวมากครับคุณผู้ชม เย็นมือเจี๊ยบ คุณผู้ชมถ้าจะมาทุ่งแสลงหลวงมันมาได้สองทางนะครับ ทางหนองแม่นาเขาค้อแล้วก็ ทางพิษณุโลกนู่นนะครับ สามารถไปตั้งแคมป์ได้สองทาง ส่วนผมเลือกที่จะมาทางเขาค้อครับ เพราะว่า ช่วงนี้รถไม่ค่อยเยอะ บรรยากาศสวย เงียบสงบ คนไม่เยอะ ดูบรรยากาศด้านโน้นครับคุณผู้ชม โอ้มันสุดยอดจริงๆ อันนี้เข้ามาชิดทุ่งหญ้าสะวันนาแล้วนะครับ ช่วงเช้ามืดกวางมาเดินแถวนี้ครับเต็มเลย ชาวแคมป์ของเรา บางคนก็ไม่ลุกขึ้นมานะครับ เพราะว่าอากาศมันค่อนข้างเย็นจัด เลือกที่จะนอนอยู่ในผ้าห่มดีกว่า ตอนนี้เราก็จะก่อไฟด้วยถ่านอัดแท่งหนีกุ้งครับ ถ่านของพี่ผมเอง นี่ครับ มันก็จะเป็นก้อนแบบนี้เลย ก้อนที่ออกมาจากเครื่องอัด เดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะติดไฟง่ายไหม มาครับคุณผู้ชม ปิ้งลูกชิ้นฮอทดอกกัน แล้วก็ต่อด้วยไก่ย่างครับคุณผู้ชม ไก่ย่างเสียบไม้ ไฟร้อนๆ ร้อนๆร้อนๆอืม ร้อน ถ่านมันจะออกไม่แดงนะครับ สีมันจะออกเป็นสี ขาวๆ แต่ว่าร้อนแรงมาก ร้อนแรงขนาดไหน นี่ครับ ดำปิดปีเลยครับ <laughs> เผลอแป๊บเดียว ว่าแล้วเมื่อคืนเสียงอะไรวนอยู่รอบเต็นท์ ที่ไหนได้เจ้าตัวนี้นี่เอง เข้าใกล้ได้นะครับ กวางที่ทุ่งแสลงหลวง นี่ดู ดูมันนอนชิวๆ เราก็นึกว่าคนมาขโมยของ ที่ไหนได้ เจ้ากวางน้อยนี่เอง นอนเล่นชิวๆ บ่ายๆแล้วก็ กินปิ้งขนมปังชิวๆครับผม และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดครับ ณ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง ก็ค่อนข้างประทับใจเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะ ทะเลหมอกตอนเช้าๆ ทะเลหมอกนี่สุดยอดมาก มาต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวครับ
โอเคครับวันนี้แอดมินบอยก็ ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ